ครับผมสวัสดีครับพี่น้องกลับมาพบกับพ่อกับบอลหลองเช่นเคยเด้อครับผมเนาะกับแนวทางหวยฮานอยนะครับสูตรมัดรวม3นอยนะครับพี่น้อง นะครับกาพี่น้องก่อนเราจะเข้าไปเบิ่งรับชมของงวดประจำวันที่7เดือน7นะครับบอลหลองก็มีคำเตือนเช่นเคยเด้อครับผมเนาะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทางตัวเลขนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งเด็กต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับผม ทางช่องกับบอสนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเด้อครับผมเนาะให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผมเนาะ ครับพี่น้องกา ของวันเมื่อวานนี้นะครับเนาะแนวทางฮานอยสูตรมัดรวม3นอยกับเมื่อวานนี้ก็เข้านะครับพี่น้อง เข้านอยปกตินะครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งผลนะครับเบิ่งผลของเมื่อวานนี้นะครับผม กานอยพิเศษออก697กับ95นะครับเนาะ แล้วก็ปกติออก868กับ59นะครับแล้วก็นอย VIP นะครับ072กับ31นะครับพี่น้อง กะบ่ลองก็ให้เด่น2เด่น4เด่น6นะครับไปเมื่อวานนี้นะครับเนาะ เด่น2เด่น4เด่น6ก็เข้าเด่น2กับ ไอ้รูด6นะครับพี่น้องกะ ไอ้มีเรื่องบ่คาดคิดกับพี่น้องนี่ครับเมื่อวานนี้ นะครับผู้ใดยังบ่ย้อนชมกับย้อนชมเมืองได้นะครับบ่ลองเขียนผิดนั่นแหละครับเขียนผิดเขียนซ้ำกัน2รอบนะครับพี่น้องเพิ่นก็มาเสยครับมาน้อยปกตินะครับพี่น้อง มาน้อยปกตินะครับ68ตรงๆเลยนะครับนี่ครับ68ตรงๆเลยนะครับ นี่ครับ ส่วนตัวอื่นนะครับพี่น้องบ่ลองให้เด่น2ไปกับ เพิ่นออก72เนาะบ่ลองก็ให้ แค่82กับ62พี่น้องเอ้ยบ่มี7นะครับก็หลุดไปนะครับพี่น้องเนาะ ก็ให้เข้าแค่ตัวเด่นนะครับเด่น2นะครับ ส่วน เด่น4นะครับเด่น4ก็บ่มีนะครับบ่มีน้อยจักหน่อยเลยนะครับก็หลุดไปนะครับเนาะ นะครับเด่น4เนี่ยหลุดไปก็สรุปแล้วก็เข้าตัวเด่น2กับ น้อยปกตินะครับ68นะครับพี่น้อง68นะครับ ครับผมก็เดี๋ยวเรามารับชมของ แนวทางหวยฮานอยนะครับสูตรมัดรวม3นอยนะครับของงวดประจำวันที่7เดือน7นะครับ2564เลยนะครับพี่น้อง ส่วนตัวเด่นนะครับตัวเด่นในงวดนี้เนาะ ตัวเด่นนะครับบัวลองให้เด่น9กับเด่น2นะครับผม รูด4นะครับเนาะเด่น9นะครับเด่น2รูด4นะครับผม ครับผมกะ ถ้าผู้ใดบ่มักไอ้ที่บ่ลองก็สิจับคู่นี่ก็ลองเอาตัวเด่นนะครับตัวเด่นตัวรูดไปจับเบิ่งเด้อครับเพราะว่าเพิ่นก็มาตลอดนะครับเนาะ ก็ส่วนจับคู่นะครับจับคู่เด่น4เนาะ ก็มี49นะครับ47 42นะครับ แล้วก็43นะครับผมเนาะ ส่วนเด่น2นะครับเด่น2เนาะเด่น2ก็29 23นะครับ แล้วก็21 25นะครับผมเนาะ29 23 21 25นะครับตัวเด่นที่บ่ลองคัดมานะครับผม ก็ส่วนเด่น9นะครับวันนี้เด่น9ก็มี96 91นะครับ93แล้วก็98นะครับผมเนาะ96 91 93 98นะครับ ส่วน3ตัวนะครับส่วน3ตัวเด่นเนาะ ก็มี423นะครับผม423 439นะครับ แล้วก็149นะครับผมเนาะ423 439 149นะครับสลับ3ตัวเด่นนะครับผม กส่วนตัวเด่นนะครับตัวเด่นที่บัวหลองชอบนะครับในแนวทาง สูตรมัดรวม3นอยนะครับ ก็มีนี่ครับพี่น้อง ก็มี43เนาะ43กับ49นะครับ แล้วก็23นะครับผม23แล้วก็93นะครับผมเนาะ นะครับที่ตัวบลองขีดให้ในก็เป็นความชอบส่วนตัวบลองนะครับผมเนาะส่วน3ตัว3ตัวก็นี่ครับ423นะครับเนาะ นะครับถ้าผู้ใดมักก็อย่าลืม แคปหน้าจอไว้นะครับพี่น้องนะแคปหน้าจอไว้นะครับถ้าผู้ใดบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับผม ครับผมกับก่อนออกไปนะครับบ่ลองกับขอแรงใจเช่นเคยเด้อครับผมเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้บ่ลองเด้อครับผมเนาะ ครับผมก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมเนาะรอชมนะครับว่าบ่ลองสิมีตัวเลขเปลี่ยนแปลงจังใดนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่ๆน้าทุกคนนะครับก็มีโชคลาภกันเด้อครับผมกับสวัสดีครับ